สอนตั้งค่ายิงหัวแบบลากตรงแพทใหม่ล่าสุดอัปเดตล่าสุด
Yeah. Drew.
We interrupt this program to bring you a special report.
We do it big and we do it however we like. This how it was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready.
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับบนช่องมันทีบีครับวันนี้จะมานะครับสอนตั้งค่ายิงหัวนะทุกคนก็เป็นการสอนตั้งค่ายิงหัวแบบลากตรงนะทุกคนก็ คลิปที่แล้วเราทำเป็นการยิงหัวแบบลากแบบตัว J นะครับทุกคนก็วันนี้เราจะมาแบบลากตรง เป็นการลากขึ้นลากลง หรือว่าเป็นลากธรรมดานะครับทุกคนก็อย่าก่อนไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง 5,000 ซับด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับทุกคนการตั้งค่าในเกมแล้วก็ไปดูการวางเป้ายิงหัวแบบละเอียดนะครับทุกคนในเกมนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับสำหรับการตั้งค่าต่างๆการมองรอบต่างๆนะครับทุกคนก็รับรองนะถ้าท่านผู้ชมนะครับดูจบแล้วก็ลองไปปรับใช้ตามนะครับรับรองว่าติดหัวแน่นอนนะครับทุกคนก็อย่าลืมมากดติดตามช่อง TikTok ของผมด้วยนะครับเป็น TikTok Mark TV นะครับเป็นการลงแบบว่าผมก็จะลงเกมบ้างลงออกกายบ้างนะครับทุกคนก็ ไปดูนะครับไม่อาจจะไม่ได้ซีเรียสการลงอะไรมากนะครับ ฝากติดตามให้แบบคนติดตามเยอะๆหน่อยนะครับคน ติดตามหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับการตั้งค่าการตอบสนองนะครับทุกคนก็การตอบสนองนะครับสำหรับใครนะที่แบบว่ามองรอบนะครับทุกคนก็ อยากปรับนะครับทุกคนใครแบบว่าต้องการแบบเร็วๆนะครับทุกคนก็ให้ปรับมองรอบ100ไปเลยนะครับไม่ว่าจะปรับ DPI หรือไม่ปรับ DPI ก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากจะลากระยะนี้นะครับทุกคนมันจะลากยากกว่าลากตัวเจนนะครับก็ให้ปรับ100อย่างที่ผมบอกนะครับส่วนต่อไปนะครับสำหรับกล้อง red dot นะครับทุกคนก็ให้ปรับประมาณ80นะครับทุกคน85นะครับทุกคนประมาณนี้ครับทุกคน ต่อไปนะทุกคนก็สำหรับ scope คูณ2นะครับตรงนี้นะครับ scope คูณ2นะครับปรับประมาณ80นะครับทุกคนส่วน scope คูณ4นะครับทุกคนปรับประมาณ ประมาณเท่าไหร่ครับทุกคนประมาณ65ก็พอแล้วครับทุกคนส่วนลำกล้อง sniper นะครับทุกคนก็อยากจะปรับสูงหรือต่ำก็ได้นะ ผมแนะนำนะครับปรับประมาณ50นะครับทุกคนส่วนมุมมองอิสระนะครับสำหรับใครที่ไม่เล่นนะครับทุกคนก็ให้ปรับ0นะครับส่วนใครที่เล่นนะครับทุกคนก็ให้ปรับประมาณ70นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับต่อไปนะครับสำหรับการควบคุมนะครับทุกคนก็ช่วยเล็งนะทุกคนให้เปิดปกตินะครับทุกคนแล้วก็ปุ่มยิงซ้ายนะครับให้แสดงตลอดนะครับเปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับให้เปิดนะครับทุกคน reload ด่วนนะครับให้เปิดนะครับส่วน เอฟเฟกต์โหมดวิ่งอะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับส่วนเทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ kill feed นะครับเป็นแบบเดิมนะครับสัญลักษณ์ความเสียหายเป็นแบบเดิมนะทุกคนส่วนเป็นปืนอัตโนมัตินะครับให้เปิดนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เป็น คลาสสิกหรือไม่แสดงเลือดก็ได้นะครับทุกคน ส่วน โหมดวิ่งต่างๆเหมือนเดิมด้านล่างนะครับ ปุ่มยิงเป็นแบบใหม่รายละเอียดเพื่อนร่วมทีมนะเป็นโปร่งแสงนะครับทุกคนประมาณนี้ครับทุกคนต่อไปนะครับต่อไปเป็นการตั้งค่าปุ่มของผมนะครับอันนี้สำหรับใครอยากจะปรับตามก็ปรับได้นะครับ อันนี้คือปุ่มยิงขวาของผมมาปรับประมาณ 6.7 นะครับทุกคน และตรงนี้นะครับเป็นปุ่มสับปืนธรรมดานะครับอยู่ตรงกลางนะครับของผมตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับทุกคนก็ปุ่มนั่งนะครับ ทุกคนของผมปรับประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่คือปุ่มสับปืนด่วนนะครับทุกคน ส่วนด้านบนนะครับด้านบนซ้ายนะครับ ทุกคนก็อันนี้คือ ice wall แล้วก็อันนี้คือปุ่มวิ่งนะครับ ทุกคนแล้วก็อันนี้คือปุ่มยิงซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ทุกคนเป็นปุ่ม scope นะครับ แล้วก็ อันนี้คือปุ่มกระโดดนะครับ ทุกคนนี่ ของผมนะครับเล่น 4 นิ้วนะครับทุกคนก็นี่ครับใช้ปุ่มกระโดด ice wall นะครับทุกคนนี่เล่น 4 นิ้ว อยากจะเล่นปรับตามก็ลองเล่น 4 นิ้วดูนะครับ อันนี้คือปุ่ม scope อยู่ด้านบนขวากับด้านบนซ้ายนะครับ ผมเล่น 4 นิ้วทั้งกระโดดแล้วก็ ice wall ด้วย ต่อไปนะครับทุกคนก็อันนี้เป็นปุ่มใหม่นะครับ อันนี้เป็นโหมดเวลานะครับ อยู่ในโหมดทั่วไปนะครับ ทุกคนตรงนี้นะครับ เป็นโหมดเวลาแล้วก็เป็นโหมด auto นะครับ อยู่เมื่อกี้นะครับ ต่อไปนะครับสำหรับการเก็บของอัตโนมัตินะครับ อันนี้ไม่มีส่วนสำคัญในการเล่นเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ สำหรับการปรับนะครับ มันจะมีโหมดทั่วไปแล้วก็แข่งขันแบบทีมนะครับสำหรับแข่งขันแบบทีมนะครับ ทุกคนก็มันจะมีความสำคัญนะครับ ก็ให้ปรับตามใจนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ทุกคนค่าเริ่มต้นนะครับ เป็นโหมดทั่วไปนะครับ ก็หรือเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ ให้ปรับเป็นแบบเร็วก็ได้นะครับทุกคนแล้วแต่ความถนัดนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับการแสดงผลกราฟิกนะครับ อันนี้มีส่วนสำคัญในการเล่นแน่นอนนะครับ ใครแบบว่าอยากให้มือถือมันลื่นนะครับ แล้วก็เล่นได้แบบว่าไม่ lag นะครับ ก็ให้ปรับนะครับต่ำๆไว้นะครับ ส่วนใครที่เล่นภาพสูงได้แล้วก็แบบเครื่องลื่นพอนะครับ ก็ให้ปรับเป็น เปิดให้หมดเลยก็ได้นะครับทุกคนตรงนี้นะครับ ส่วนใครที่เล่นระดับสูงได้แต่ปรับสูงสุดไม่ได้ก็ให้ลดลงเป็น ปิดหมดเลย หรือว่าจะเปิดแค่ frame rate อย่างเดียวก็ได้นะครับทุกคน แบบนี้สำหรับใครที่เล่นภาพสูงไม่ได้เลยนะทุกคนก็ให้ปรับเป็นมาตรราบรื่นหรือมาตรฐานนะครับทุกคน ถ้ามาตรฐานนะครับ ใครปรับ frame rate สูงได้ก็เปิดนะครับ ส่วนใครปรับไม่ได้ก็ให้เป็นโหมดทั่วไปไว้นะครับทุกคนก็ปรับเป็นทั่วไปนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็ ต่อไปนะครับสำหรับระบบสั่นนะทุกคนเนี่ย ระบบสั่นนะครับของโทรศัพท์นะครับ มันจะเปิดได้หลายอย่างนะครับ ทุกคนก็อันนี้คือแบบว่าตั้งค่าตามใจนะครับ อันนี้คือแบบจะเปิดสั่นแค่อย่างเดียวก็ได้นะครับ ส่วนของผมนี่คืออันนี้มันไม่ค่อยจำเป็นนะครับ ก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ ต่อไปนะทุกคนก็การแจ้งเตือนนะครับ ไม่มีอะไรครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูการวางเป้ายิงหัวกันนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในเกมนะครับทุกคนสำหรับการวางเป้ายิงหัวนะครับทุกคนเราจะมาสอนวางเป้ายิงหัวนะครับ เป็นลากขึ้นลากลงนะครับ เป็นแบบตรงๆลากขึ้นอย่างเงี้ยครับ เราจะเน้นตรงๆอย่างเดียวนะครับทุกคน ก็เราจะลากขึ้นตรงๆนะครับ ก็คือเอาเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นตรงๆนะครับ ยุคนี้แบบว่ากลางตัวลากขึ้นนะครับ ติดยากนะครับทุกคนแนะนำนะครับ เอาเป้าไว้ด้านบนหัวลากขึ้นลากลงประมาณนั้นครับทุกคนรับรองว่าจะติดหัวง่ายแน่นอนนะครับทุกคนเห็นไหมทุกคนเอาเป้าไว้ด้านใต้เท้านะครับ ลากขึ้นนะครับ ระยะไกลจะลากได้นะครับทุกคนอันนี้ลากตรงเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นกลางตัวแล้วก็ระยะใกล้ๆนะครับ มันจะติดยากมากนะทุกคน เห็นไหมครับ ทุกคนต้องเอาเป้าไว้บนหัวลากขึ้นลากลงนะครับ อันนี้เป็นแบบเส้นตรงเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับ ติดหัวแดงเถื่อนนะครับ เมื่อกี้นะครับ ระยะใกล้ก็ติดได้เหมือนกันเห็นไหมครับทุกคนก็ถ้าเป็นการวางเป้าไว้เบื้องบนหัวลากขึ้นลากลงนะครับ มันจะติดหัวง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นการลากขึ้นตรงๆนะครับ มันจะยากมากนะครับ ถ้าเป็นระยะใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับทุกคนก็แพทเดี๋ยวนี้มันก็จะลากยากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันล็อกตัวเป็นหลักนะครับ มันก็เลยทำให้เราต้องใช้แรงในการลากค่อนข้างเยอะนะครับ ปุ่มยิงก็อาจจะปรับใหญ่ขึ้น หรือมองรอบก็อาจจะปรับเยอะหน่อยนะครับทุกคน เห็นไหมทุกคนก็ลากขึ้นติดหัวเหมือนกันนะครับ ตรงกลางๆตัวนะครับ แต่มันจะติดยากนะครับทุกคน มันจะต้องใช้แบบว่าใช้โอกาสที่แบบว่า ลากไม่เลยหัวนะครับ ถ้าเลยหัวมันก็ไม่ติดอยู่ดีนะครับ ทุกคนมันก็แบบ เห็นไหมครับ มันไม่ติดอย่างนี้นะครับ คือแบบว่ามันของผมนะครับชินกับการลากด้านข้างลากขึ้นมากกว่านะครับทุกคน ก็เลยอาจจะมีเฉียงๆนิดนึง แต่ผมพยายามจะตรงๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับเห็นไหมครับ เป้าไว้ใต้เท้าลากขึ้นนะครับ มันก็ติดหัวแดงเถื่อนนะครับสำหรับปืน Desert นะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นปืน SKS นะครับเมื่อกี้นะครับ ก็ติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็เอาเป้าไว้ด้านบน ด้านบนนะครับ แล้วก็ลากขึ้นลากลงเห็นไหมครับ หรือว่าจะเอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้น หรือกลางตัวลากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงทั้งหมดนี้เป็นมุมที่ตรงหมดนะครับ ก็นะครับทุกคนก็การลากนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ก็ติดแดงเถื่อนนะครับ ทุกคนระยะไกลๆนะครับทุกคนก็ให้ลากพอดีพอดีนะครับ ถ้าลากแรงเกินไปมันก็จะเลยหัวนะครับทุกคน อย่างที่ผมบอกนะทุกคนก็อันนี้แบบว่าใช้ฝีมือในการเล่นนิดนึงนะครับ ก็ต้องฝึกเล่นแล้วก็ฝึกยิงหัวประจำนะครับ มันก็จะลากจนชินเองนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับ อยากจะดูการลากแบบตัว J ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ หรือจะเป็นการลากแบบว่าลากขึ้นลากลงธรรมดานะครับ เห็นไหมครับทุกคน อันนี้คือแบบว่าลากขึ้นลากลงนะครับทุกคนเอาเป้าไว้ทางใต้เท้าลากขึ้นนะครับ ระยะไกลๆนะครับ มันก็ติดหัวแดงเถื่อนนะครับ เห็นไหมครับสับปืนคู่นะครับ SVD กับ Desert นะครับทุกคนเห็นไหมครับ ติดหัวแดงเถื่อนนะครับ ระยะกลางระยะไกลนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ รับรองว่าติดหัวแดงเถือกแล้วก็ติดหัวแบบเข้าเม็ดเดียวตายแน่นอนนะครับทุกคนรับรองนะครับ เห็นไหมครับทุกคนระยะใกล้ๆนะครับ เรามาลองดูกันนะครับทุกคนถึงระยะจูบนะครับ คือถ้าทุกคนเอาเป้าไว้กลางตัวลากขึ้นระยะใกล้นะครับ มันจะติดยากมากนะครับ เพราะมันล็อกตัวนะครับ เห็นไหมครับทุกคนพอบางทีลากแรงเกินไปปุ๊บมันก็เลยหัวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องลากพอดีพอดีนะครับ แล้วก็เอาเป้าไว้ใกล้ๆหัวที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ พอใกล้หัวปุ๊บแล้วลองลากขึ้นดูเมื่อกี้นะครับ ติดหัวแดงเถื่อนนะครับ เห็นไหมครับทุกคน Desert ก็ติดหัวง่ายนะครับ ลูกซองก็ง่ายเหมือนกันนะครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคนลูกซอง M1887 นะครับ ก็สำหรับใครที่ดูไม่ทันลองย้อนกลับไปดูได้นะทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้คือแบบว่าเป้าไว้กลางตัว กลางตัวลากขึ้นเห็นไหมครับติดหัวนะครับระยะจูบนะครับก็สูตรนี้จะเป็นสูตรที่แบบว่าธรรมดาทั่วไปนะครับทุกคนมันลากง่ายมากนะครับทุกคน แต่ถ้าเป็นระยะสถานการณ์จริงๆนะครับก็คือเอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับซึ่งอันนั้นเราจะไม่ค่อยสอนนะครับสำหรับคลิปนี้เราเน้นมาเป็นระยะตรงๆนะครับทุกคนเห็นไหมครับทุกคนนี่แดงเถื่อนครับสำหรับปืนลูกซองกับ Desert นะครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคนติดหัวแดงเถื่อนครับสำหรับปืนลูกซองนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนก็มันมีประมาณนี้ครับสำหรับการวางเป้ายิงหัวนะครับทุกคนแล้วก็การ สอนตั้งค่าต่างๆนะทุกคน สำหรับใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง 5,000 ซับนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันนะครับทุกคนก็บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคลิปใหม่นะครับ
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up.